Audio Jungle.
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ มาติดตามรายงานข่าวกับประวัติถนัดเลาะท่องเที่ยวทั่วไทยเลยนะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมเลาะมาที่ท่องเที่ยวมาที่บ้านสวนของคุณธนพลบุญมาลีมาครับท่องเที่ยวที่บ้านสวนของคุณธนพลบุญมาลีครับบ้านสวนชนุมานอยู่ที่ครับบ้านคำไผ่ ตำบลปากกออำเภอชนุมานจังหวัดอำนาจเจริญในเนื้อที่ 27 ไร่ของครับคุณธนพลบุญมาลีวันนี้ก็ได้เชิญญาติพี่น้องมาร่วมพิธีครับขึ้น บ้านใหม่บ้านสวน บ้านสวนนี้วันนี้ก็คุณธนพลยิ้มเลยนะครับ วันนี้ก็มี ประชาชนหลากหลายอาชีพที่จะเดินทางมาร่วมครับอวยพรให้ในโอกาสขึ้นบ้านใหม่บ้านสวนของคุณธนพลบุญมาลีวันนี้คุณธนพลบุญมาลียังได้กล่าวกับผู้สื่อข่าวเลยว่าจะมีพระเดชพระคุณ หลวงพ่อท่านเจ้าคุณ ท่านเจ้าคุณพระธรรมวัชรวิสุทธิ์ ครับพระธรรมวัชรวิสุทธิ์ท่านเจ้าคุณก็ได้ให้ความเมตตาเดินทางมาอวยพรให้มาเจิมบ้านให้มา ครับอวยพรให้คุณธนพลนี่ครับให้อยู่ดีมีสุขมาถึงที่เลยนะครับนี่ท่านเจ้าคุณพระธรรมวัชรวิสุทธิ์ที่ปรึกษาครับเจ้าคณะภาค 10ครับได้เดินทางมาอวยพรให้ท่านยังสวดพระคาถาให้อยู่ดีมีสุขครับมีความสำเร็จมีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตนี่คุณธนพล บุญมาลีก็ได้รับพรครับได้ยิ้มเลยนะครับนี่มีประชาชนก็มาร่วมเป็นจำนวนมากครับก็ในพิธีขึ้นบ้านใหม่ในครับ ครั้งนี้ก็ถือเอาจารีตฮีตครับประเพณีทางอีสานโบราณก็จะมีผู้สูงอายุผู้เฒ่าครับได้พาขึ้นก็จะหาบกระบุงกระตา หาบเสือหาบหมอนหาบคกครับสาก กระมัง หลากหลายอย่างครับ ของอยู่ของกินครับของใช้ในครัวเรือนก็จะหาบขึ้นมาบ้านเพื่อว่าครับบ้านนี้ก็จะมีพิธีเข้ามาทำพิธีแล้วครับบ้านนี้อยู่แล้วรวยนี่อยู่แล้วรวยครับก็มีพิธีผูกแขนให้ด้วยครับบายสีสู่ขวัญให้อยู่ดีมีสุข ครับเรียกร้องขวัญ ให้มาตุ้มมาโฮมให้อยู่ดีมีสุขเจริญรุ่งเรืองรุ่งเรืองบ้านนี้อยู่แล้วรวยจากนั้นก็ได้ร่วมกัน ถวาย เพลพระครับถวายเพลพระครับวันนี้ก็มีคณะสงฆ์มาครับนำโดยที่ท่านหลวงพ่อครับพระ ธรรมวัชระ วิสุทธิ์ก็ได้เป็น ประธานให้ครับเป็นประธานก็ได้ครับอนุโมทนาครับให้คุณธนพลและผู้มาร่วมงานให้อยู่ดีมีสุขมีความเจริญรุ่งเรืองประพรมน้ำมนต์อยู่แล้วรวยบ้านหลังนี้ ครับอยู่แล้วมีความสุขมีความเจริญรุ่งเรือง ครับจากนั้นก็มีครับผู้มาร่วมงานหลากหลายอาชีพหนึ่งในนั้นก็มีท่านอาจารย์ ครู บุญมากครับก็ มาอวยพรให้นำของขวัญมามอบให้ขอให้อยู่ดีมีสุขจากนั้นก็คุณอภิชาติแสงสว่างก็มาร่วมครับอนุมอบของขวัญให้เพื่อให้อยู่ดีมีสุขครับอวยพรให้และก็หลากหลายท่านครับที่ได้เดินทางมานั่นก็มีคณะ ฟ้อน ชมรมยักษ์คุ ชนุมานก็มาฟ้อนรำถวายพญานาคให้ด้วยครับนี่ครับ ก็เป็นครับความสุขนะครับในประเพณีขึ้นบ้านใหม่ของคุณธนพลบุญมาลีบ้านหลังนี้ต้อนรับทุกท่านท่านบอกว่าต้อนรับทุกท่านที่เดินทางมาครับเยี่ยมบ้านสวนชนุมานของคุณธนพลบุญมาลีมากินกาแฟก็ได้มากินข้าวก็ได้ <laughs> มาพักผ่อนก็ได้นี่ท่านบอกว่าครับในเนื้อที่27ไร่ครั้งนี้ครับก็เห็นความครับวันนี้ก็เห็นรอยยิ้มทุกท่านที่มาร่วมงานครับโดยครับผู้สื่อข่าวหลายสำนักก็ได้มาร่วมครับกิจกรรมดีๆครับสืบสานครับประเพณีขึ้น บ้านใหม่
คอยจักเชิญคอยจักเชิญขวัญเจ้า ให้เข้ามาว่ามายาขวัญเอ้ยมายาขวัญเอ้ยว่ามายาเจ้าขวัญเอ้ย สุขวันแล้วให้เจ้าคำคูณเดือนหลายฤดู ปีเดือนขวบเขา ให้เจ้าคอยอยู่สร้างหลายปี มีรัศมีขอให้ได้
Audio Jungle.